ก็สวัสดีครับ
โอเค
ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะคุยกับอาจารย์ศศิภาพฤษฎาจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่แปลหนังสือเรื่องสะพรึงของเฟอร์ดินานด์ฟอนชีรักซึ่งผมชอบ แล้วก็เขียนรีวิวไปแล้ว ก็ตอนนี้อาจารย์แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ก็อยู่ระหว่างรอบรรจุอยู่ค่ะ
ครับ
ก็อยู่ ศูนย์เป็นอาจารย์ประจำศูนย์กฎหมายมหาชน
ครับ ผมเริ่มเลยนะอาจารย์ก็คือว่า
ได้ค่ะ
ผมจะไม่พูดถึงเนื้อหามาก แต่ผมจะถามอาจารย์ว่าเพราะอาจารย์แสดง จุดยืนไปในหนังสือแล้วว่าอาจารย์เห็นว่า จำเลยมีความผิด ซึ่งอาจารย์บอกว่ามันต้องยึดหลักไปตามกฎหมายอยากให้อาจารย์ลองช่วย ขยายความตรงนี้ครับว่าทำไม ถึงอาจารย์จึงตัดสินให้ลาสค็อก เป็นผู้ผิดในกรณีนี้
ก็จริงๆแล้ว ที่เขียนไว้ใน หมายเหตุท้ายเล่มเนี่ยก็คือเป็นจุดยืนที่แบบส่วนตัวนะคะคือ
อือฮึ ครับ
เลือกจาก moral point ของตัวเองว่ามีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคือประเด็นในเรื่องเนี่ย มันอยู่ในศาลถูกไหมคะคือมันเป็นการดำเนินการพิจารณาในศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรวัดที่เราจะเอามาใช้ตัดสินเนี่ยมันควรจะเป็นกฎหมาย ไม่ใช่ศีลธรรมคือถ้าเราเปิดช่องให้ศีลธรรมมันสามารถคือคุณค่าอื่นที่อยู่นอกเหนือจากกฎหมายเนี่ยสามารถแทรกตัวเข้ามาในระบบได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อืม
เราจะมีกฎหมายไว้ทำไม
อืม
คือกฎหมายมันจะสูญเสียพลังบังคับของมันไปถ้าเรามัวแต่อ้างคุณค่าอะไรที่มันอยู่นอกระบบกฎหมาย
อืม
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือปัจจุบันเนี่ยค่ะไอ้พวกคุณค่าต่างๆที่เรามองว่าเป็นคุณค่าทางศีลธรรมอ่ะที่สำคัญเช่นเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ครับ ครับ
มันถูกรับเข้ามาในระบบกฎหมายหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณค่าต่างๆในด้านศีลธรรมอ่ะที่สำคัญสำหรับมนุษย์เนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นคุณค่าในทางกฎหมายหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะอ้างคุณค่าอื่นที่อยู่นอกกฎหมายเนี่ยเราต้องระวังอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ
ครับ อืมอืมอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ
อืม โทษอาจารย์พูดก่อน
ได้โอเคแป๊บหนึ่งนะคะคือ
ผมจะเป็นพวกจังหวะนรกขอโทษครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะคือพอในเรื่องเนี่ย มันเป็นตั้งฐานอยู่ที่ว่ามันเป็นการดำเนินคดีทางกฎหมายการดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรมใช่ไหมคะก็เลยมีความรู้สึกว่า ยังไงก็ต้องเอากฎหมายก่อนอะ
อืม
นี้เนี่ยไอ้วิธีการแก้ปัญหาคือเราไม่ใช่ไม่เห็นด้วยกับ เหตุผลฝั่งจำเลยนะคืออันนี้เรามองในมุมผู้ตัดสินไงคือตัดสินจากผู้ตัดสินแต่ว่าคือถ้าเราเป็นจำเลยเนี่ยเราอาจจะ เลือกอีกแบบหนึ่งเลือกทำแบบจำเลยก็ได้แต่ว่าถ้าถาม ในแง่มุมของ ผลในทางกฎหมายอ่ะก็ยังรู้สึกว่า มันต้องใช้กฎหมายเป็นมาตรวัดอะค่ะ
อืมอืม
แต่ว่า ก็คือการแก้ปัญหาของเราวิธีการแก้ไดเลม่าของเรามันจะไม่ใช่ให้จำเลยพ้นผิดไปเลยในกรณีนี้แบบตามที่ทนายจำเลยอ้างแต่ว่าเราเห็นว่ามันต้องไปแก้กันนอกระบบกฎหมายก็คือเช่น อาจจะไปสภาอาจจะเสนอว่า เสนอนิรโทษกรรมหรืออภัยโทษให้จำเลยไปคือเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องการเมืองไปอะค่ะเป็นเรื่อง politics ของรัฐไป
อืมอืม
อันนี้คือจุดยืนของเราเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคทางกฎหมายมันก็ น่าจะต้องเป็นแบบนี้หรือว่าอะ
ครับ
ตัดสินว่าผิดแต่โทษอาจจะเบาก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะมีเหตุลดโทษหรืออะไรประมาณนี้หรือแบบ
อืมอืมอืมหมายความว่าสมม
คือ มีช่องอื่นให้ไปอีก
ติถ้านี่ไม่ใช่การตัดสิน บนศาลที่ไม่ได้ใช้บรรทัดฐานของกฎหมายอาจจะเป็นสมมุตินะครับ เป็นการตัดสินแบบ อะไรดีอะ ผู้เฒ่าของชุมชนนั้นมารวมตัวกันแล้วก็คนในชุมชนนั้นมาร่วมตัดสิน แปลว่าบรรทัดฐานอื่นคำจุดยืนของอาจารย์อาจจะไม่เหมือนอาจจะเป็นอีกอย่างก็ได้อาจจะต้องเอาศีลธรรม
ก็เป็นไปได้
จารีตของชุมชนเข้ามาคิด
ก็เป็นไปได้ก็คือมันเป็นนอมของแต่ละสังคมเนี่ยค่ะคือถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในนิติรัฐ
อืมอืม อืม อืม
คือรัฐที่ปกครอง ด้วยกฎหมายใช่ไหมคะ
ครับ อืมอืม
ไม่ใช่อำเภอใจไม่ใช่ศีลธรรมไม่ใช่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือเรามาตรวัดของเราก็คือกฎหมาย แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราไปอยู่ในชุมชนที่เขาอาจจะใช้กฎเกณฑ์อื่นเช่นจารีตประเพณีหรืออะไรแบบนี้เราก็
อืมอืม
มันก็ต้องอาจจะต้องใช้ตามมาตรฐานของ
ครับ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงศีลธรรมซึ่งมันได้ถูกแปลงเข้าไปอยู่ในเรื่องสิทธิมนุษยชนและสิทธิมนุษยชนก็เข้าไปอยู่ในกฎหมายแล้ว แต่ทีนี้ผมเข้าใจว่าคือเวลาเราพูดคำว่าศีลธรรมในสังคมไทยเนี่ย มันจะสับสนกันกับพวกศีลห้าอะไรประมาณนั้นนะแล้วผมก็เข้าใจว่า คือพอเราแปลคำว่า moral มาในภาษาไทยเนี่ยกับ moral ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันคนละความหมายกันใช่ไหมครับ เข้าใจว่าศีลธรรมที่อาจารย์พูดถึงนี่คือศีลธรรมในเชิงแบบโลกวิสัย ที่เป็น ที่มาถูกแปลงเป็นสิทธิมนุษยชนและเข้าไปอยู่ในกฎหมายแล้วผมเข้าใจถูกไหม
ก็จริงๆเราความหมายเรา พูดในเซนที่มันกว้างกว่านั้นนะคะเพราะว่า
อืมอืม
จริงๆศีลธรรมมันคือ จริงๆได้หมดนะคุณค่าทางศาสนาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยเช่น
อืม
สิทธิมนุษยชนเราอย่าไปมองแค่เป็นแบบ ในเซนส์ของที่มันแปลงเป็นหลักสิทธิมนุษยชนแล้วคือจริงๆรากฐานของมันคือคุณค่าในตัวมนุษย์ถูกไหมคะ
ครับ
คือเราเอามนุษย์เป็นประธานแห่งสิทธิ์อะไม่ใช่ object แห่งสิทธิ์
อืม อืม
จริงแล้วอะแนวความคิดทางศาสนาบางทีมันก็ มันก็อาจจะไปทับกับคุณค่าพวกนี้ได้เหมือนกันเช่นแบบโอเค เรามีสิทธิ์ ในชีวิตและร่างกายเพราะฉะนั้นการฆ่าผู้อื่นจึงเป็นสิ่งที่ผิดถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ศาสนาก็ห้ามฆ่าคนเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันบางทีมันมีความทับซ้อนกันอยู่อะค่ะ
ครับ
คือท้ายแล้วเหตุผล สิ่งที่มันต่างกันอาจจะเป็นแบบ เหตุผลของ ตัวศีลธรรมนั้นอะว่ามันมีฐานมาจากอะไรเฉยๆแต่ว่า
อืม
เราก็พูดรวมๆไปว่าโอเคศีลธรรมมัน สิ่งศีลธรรมที่เราหมายถึงว่ามันถูกยอมรับเข้ามาในระบบกฎหมายมันก็คือเหมือนศีลธรรมในแง่มุมของที่มันไม่ได้อาจจะไม่ได้มีฐานมาจากศาสนาอย่างเดียวอะค่ะแต่มันมีฐานมาจาก
ครับ
วิวัฒนาการของมนุษยชาติด้วยอะไรเงี้ยที่
อืมอืม
ไอเดียที่มันสำคัญจริงๆอะจุดเปลี่ยนมันคือหลังสงครามโลกครั้งที่สองถูกไหมคะที่เรารู้สึกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นคุณค่าที่มันยอมรับกันเป็นสากล
ครับ อืมอืมครับ
ไม่ใช่คุณค่าทางอย่างอื่นทางศาสนาหรือว่าทางอะไรก็ตาม
อืมอืม ผมสนใจกรณีที่ ทนายฝ่ายจำเลย ยกเรื่อง สิ่งที่ชั่วร้ายน้อยกว่า แล้วเขาก็ยกตัวอย่างในคดีนั่นนู่นนี่ว่ามันมีการพิจารณาแบบนี้อยู่ ผมเข้าใจแล้วผมอ่านไม่ผิดนะ
นะคะ
มีการพิจารณาแบบนี้อยู่
ใช่
จริงๆแล้วใน
ค่ะ
เรื่องนี้เวลาที่เขาพิจารณาคดีเนี่ยเขาเอาสิ่งนี้ไปคิดด้วยไหมมันเป็นเพราะมันใช่กฎหมายไหมหรือมันเป็นหลักการ อะไรอย่างอื่นนอกกฎหมายแบบที่อาจารย์บอกหรือมันคือยังไงกันแน่
คือ argument ของฝ่ายจำเลยเนี่ยมันจะเสียเปรียบในระบบกฎหมายเยอรมันเพราะว่า มันเป็น argument นอกกฎหมายมันคือสิ่งที่เป็นประเด็นในคดีนี้ค่ะมันคือความสมควรถูกตำหนิ ของจำเลยหรือว่าถ้าเราจะเรียกภาษาอาจจะเป็นภาษา
อืม
ชาวบ้านทั่วไปก็คือ ความชั่วร้ายของเขาอะเจตนามูลเหตุจูงใจเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ว่าถ้าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำความ ชั่วทำความเลวอะเขาอาจจะแบบ
อืม
ไม่มีเหตุที่สมควรถูกตำหนิอันนี้มันก็เป็นไอเดียใน กระบวนการยุติธรรมทางอาญาสมัยใหม่อยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ฮะครับ
ทีนี้เนี่ย ไอ้ argument ที่ทนายฝ่ายจำเลยอ้างเนี่ย เขาไปอ้างแบบ สิ่งที่มันอยู่นอกระบบกฎหมายเยอรมันไปเลยอ่ะก็คืออ้างเคสของอังกฤษไปเลยที่คือเขาก็รู้ไงว่าถ้าตั้งฐานจากในกฎหมายเยอรมันเนี่ยก็คือมันก็คือเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามที่อัยการเขาฟ้อง
อ๋อ อืม อืมอืม
คือมัน แล้วอ่ะคือมันไม่มีกฎหมายรองรับอำนาจในกรณีนี้อยู่แล้วมันคือการฆ่าคนแต่ประเด็นเนี่ยฆ่าคนเนี่ย ฆ่าจริงไหมผิดฐานฆ่าคนไหมครบองค์ประกอบฐานเจตนาฆ่าคนไหมครบหมดเลย
อืม
ประเด็นของคดีนี้ไม่ได้อยู่ว่าจำเลยทำผิดแบบนั้นหรือเปล่าแต่เป็น แต่เป็นกรณีว่าควรจะถูกลงโทษไหมเนี่ย คือฆ่าคนแล้วควรลงโทษไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
argument ที่ฝ่ายจำเลยยกมาอ้างมันก็คือต้องหาเหตุมา support ว่าเนี่ย มันไม่มันเป็นสิ่งที่ ที่อื่นเขาก็เคยเกิดขึ้นกรณีคล้ายๆแบบนี้ศาลที่อื่นเขาก็บอกว่ามันก็โอเคมันเขาฆ่าคนจริงใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะลงโทษเบาอะไรแบบเนี้ยคือเป็น
อืม อ๋อ
ไป support ในแง่นั้นแทน คือ
อ๋อ
ยกเว้นตามกฎหมายจริงๆมันไม่เข้าไงคะมันไม่มี
ถ้างั้นที่ผมเขียนไปว่าเป็นการปะทะกันระหว่างสำนักกฎหมายบ้านเมืองกับสำนักกฎหมายธรรมชาติก็เป็นผมก็เข้าใจผิดถูกไหม
จริงๆก็จริงๆจะพูดว่าผิดมันก็ไม่ผิดนะคะมันก็ถูกก็คือ base ของ argument ของฝ่ายจำเลยเนี่ยมันคือคล้ายๆกฎเกณฑ์ธรรมชาติอะ
อืมอืม
กฎเกณฑ์ที่มันอยู่นอกกฎหมายอะที่มันบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีกรณีที่มันแบบ
อืม
ทุกคนรู้สึกเหมือนกันว่ากรณีนี้มันยกเว้นไง แต่มันไม่ใช่เหตุในทางกฎหมายอะ
อืม
ไม่ใช่คือ
อืมอืม
positive law เนี่ยมันไม่ใช่แน่ๆอันนี้คือเขาอ้างกันในเรื่องความจำเป็นคือคุณค่าที่เขายกมาก็คือสถานการณ์นี้มันแตกต่างจากกรณีปกติทั่วไปเป็นอย่างยิ่งถูกไหมคะ
ครับ อืมอืมอืม
ก็เลยต้องอ้างมา support ว่าไอเนี่ยมันคือ lesser evil ซึ่ง มันเป็นกฎเกณฑ์ที่มันเป็นสิ่งที่ถูกอ่ะ
อืมฮึครับ
ก็คือเหมือนไปอ้างเหตุผลอ้างหลักการนอกระบบกฎหมายมาเป็นมาตรวัดระบบกฎหมายอีกทีว่ากรณีนี้มันต้องใช้กฎเกณฑ์อันนั้นไม่ใช่กฎเกณฑ์แบบ positive law แบบคือ
อืมฮึอืมฮึ
มันก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันค่ะมันไม่ได้
ครับ
สะทีเดียวจริงๆแล้วตรงนี้
อืมอืมสมมุติผมอันนี้ผมขอความรู้แล้วกันอาจารย์สมมุติถ้าคดีนี้ไปอยู่ในประเทศที่เป็น common law เนี่ย มันจะพิจารณากันอีกแบบไหม หรือมันก็จะไปกฎหมายระบบกฎหมายที่แบบก็ต้องอย่างนี้แหละเหมือนในเยอรมันนี่แหละ
ก็ถ้า common law คือสิ่งที่ต่างกันระหว่าง civil law กับ common law เนี่ยมันจะเป็นนิติวิธีของเขามากกว่า
อ๋อ
การไปค้นหากฎหมายอ่ะกฎเกณฑ์ทางกฎหมายไปบอกว่าอะไรคือกฎหมายอย่างเงี้ย
หืม อืม
คือ ถ้าอย่างในระบบ common law เขาก็ จะมีการไปค้นหากฎเกณฑ์ทางกฎหมายจากคำพิพากษาบรรทัดฐานของเขาใช่ไหมคะในคดีที่เป็นบรรทัดฐานเพราะฉะนั้นเวลาเขาอ้างเหตุผลเนี่ยบางทีเขาก็จะอ้างจาก
อืม ครับ
ตัวคำพิพากษาบรรทัดฐานซึ่งในระบบ
อือฮึ
civil law เนี่ยที่มีกฎเกณฑ์ทางกฎหมายบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษร เรามีประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมีพระราชบัญญัติต่างๆคือไม่ได้หมายความว่า
อือฮึ ครับ
ประเทศที่ใช้ common law ไม่มีกฎหมายเลยนะไม่มีตัวบทมีเหมือนกัน
อ่าเข้าใจครับ อืม
ใช่แต่ว่าคือวิธีการค้นหาของกฎหมายถ้าเป็น civil law เนี่ยเขาจะ ต้องอ้างกฎหมาย เสมอ
อืม
คือเขาจะไม่สามารถแบบอ้างว่าเฮ้ยเคยมีคำพิพากษาอันนี้ ตัดสินไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นกรณีนี้เหมือนอันนี้ก็เลยตัดสินเหมือนเดิมอย่างเงี้ยโดยไม่อ้างกฎหมายอย่างเงี้ยไม่ได้
อืมอืม
ก็จะไม่ได้ คือนิติวิธีต่างกันเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายก็
ครับ
ส่วนตัวนะคะคิดว่าถ้าคดีเนี้ยขึ้นไปศาลที่ใช้ระบบ common law เนี่ยก็คิดว่า argument ก็จะ same same อะ
ก็เหมือนกันและจำเลยก็จะผิดเหมือนกัน
argument ก็จะเป็นการ ก็ อันนี้แล้วแต่คนเนี่ย
อืม
อันนี้แล้วแต่ผู้พิพากษาแล้วแต่คือโมมีความรู้สึกว่า
อืม
ไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่อง moral dilemma เลยอะคือเป็นแบบ เป็นเรื่องส่วนตัวเลยอะค่ะว่าแต่ละคนจะมี
อืม
standing point ตรงไหนอะไร
อืมอืม
มีจุดยืนยังไงในเรื่อง
อืม ซึ่ง ที่ผมเขียนไปอีกอันก็คือว่าก็มันเป็นการปะทะกันระหว่าง จริยศาสตร์แบบค้านคือหน้าที่นิยมกับอรรถประโยชน์นิยม อือฮึอือฮึจริงๆผม เป็นลูกขุนที่เลือกให้ลาสคอกไม่ผิดครับ ฮะ
อ่ะจริงๆอันนี้ไม่แปลกเลยค่ะเพราะว่า
คือคิด ฮะ
จริงๆเขามีการเก็บสถิติอยู่เหมือนกันในเว็บไซต์ทางการของเขาอะนะคะจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่อะเลือกไม่ผิดนะคะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ อืมอืมอืม
คนส่วนใหญ่คนเยอรมันอย่างเงี้ยแล้วเปอร์เซ็นต์สูงมากด้วยรู้สึกจะแบบ 80-90%เลยอะเลือกให้ลาผิด
คือแต่อืม อืม อืมฮึ คือผมไม่ได้คิดในเชิงกฎหมายเลยผมมองแบบ จริยศาสตร์ แบบ
อืม
ประโยชน์นิยมล้วนๆเลยคือแบบ
อืม
เออก็เลยแล้วอาจารย์ ได้ไปติดตามได้ไป ดูไหมครับว่าการที่คนเยอรมัน เลือก ให้ลาสคอกไม่ผิดเยอะขนาดนั้นเนี่ยมัน คือมันทำไม
เพราะอะไรใช่ไหม
เออแล้วแบบถ้าคืออาจารย์บอกว่า ระบบกฎหมายเยอรมันมันเป็น civil law เออใช่ไหม civil law ที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรมันต้องยึดแต่ว่าคนเยอรมันกลับ เลือกนี้อันนี้เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ไม่ได้ไปติดตามแบบ ในเชิงลึกจริงๆว่าทำไมอะนะคะแต่ว่าก็ได้แต่คาดเดาอะว่า
ครับ อืม
คือเอาจริงๆเรื่องนี้แบบ โมเคยเก็บสถิติแบบ ขำๆเหมือนกันไม่ได้แบบมีคนมาโหวตเยอะอะไรนะคะคือเคยเปิดโหวต โมยังแปลกใจเลยว่าทำไม
อืม
คนรอบตัวหรือว่าในวงที่จะสามารถเห็นโพลของโมที่โมทำได้เนี่ยเลือกให้ลาสคอกผิดกันหมดเลย
อืม
คือ โมมีความรู้สึกว่า เราจะติดกับดักทางความคิดในแง่ที่ว่าเราจะคิดต่อไปจาก ผล
อืม
ของคดีอ่ะคืออย่างโมเนี่ยส่วนตัวโมเลือก
ครับ
ตัดสินผิดแต่โมคิดต่อว่าโอเคมันก็ไปนิรโทษไปอภัยโทษเอาอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
ซึ่งหลายๆคนที่ตอบอ่ะก็จะให้เหตุผลประมาณนี้ค่ะคือหรือว่าบางคนก็จะให้เหตุผลว่าผิดแต่ว่ามีเหตุยกเว้นโทษยกเว้นความผิดอะไรว่าไปอะไรแบบเนี้ยคือตอบแบบนักกฎหมายเลยค่ะเขาก็จะโหวตให้ผิด
ครับครับ อืมอืม
แต่ว่า
อืมอืม
โมคิดว่าคนเยอรมันคงไม่ได้แบบมองจุดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วในหนังสือเขาเตะไว้ชัดอยู่เหมือนกันว่าแบบ ผิดก็คือผิดผิดคือติดคุกไม่มีเรื่องไปอภัยโทษอะไรแบบเนี้ย
อืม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 
ก็เหมือนเขาจะให้คนตัดสินด้วยแบบ moral
อืม
standing ของเขาอะไร
อืม
แต่ว่าเราก็จะแบบไม่ได้ที่จะแบบ
สม เอา
คิดต่อเลยนะ
ผมถามอาจารย์อย่างนี้ครับว่าสมมุติถ้าถอดหมวกของนักกฎหมายออกไปเนี่ย สิ่งที่อาจารย์ตัดสินจะต่างไปไหม
คือ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าแบบถ้าพูดถึงในฐานะคนตัดสินน่ะคงตัดสินแบบนี้แต่ว่า
ครับ อืม
ถ้าสมมุติสถานะเปลี่ยนไปกลายเป็นสมมติว่าโมเป็นลาสคอกอย่างเงี้ยถามว่าโมจะยิงไหมอย่างเงี้ยอันนี้ไม่แน่เหมือนกันโมคิดว่าอาจสุดท้ายแล้วอาจจะยิง
อืม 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 อืมอืมครับ
เพราะจะคือปัญหาที่ใหญ่มากของเรื่องนี้คือมันไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่ 70,000 กับ164ชีวิตอะค่ะมันเป็น 70,000 กับ 70,164 ชีวิตอะนึกออกปะ
อืมอืม
อะไรแบบนั้นอะคือมันก็
อ่า
ใช่ไหม
ครับนี่จริงเป็นคำถามในตอนท้ายของผมรีวิวอะครับว่า
ค่ะ
ผมก็เกิด
ใช่ค่ะ
ว่าถ้า last cock ไม่ยิงเนี่ยคือตายหมดเลยนะ
ใช่
อ่าฮะ
ใช่ คนบนเครื่องก็ไม่รอดอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลเลยที่เขาอ้างว่าแบบ
อืม อือฮึ
ยังไงก็ต้องตายอยู่ดีอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมครับ
นึกออกปะแต่ว่าคืออันนั้นมันคือมุมมองในฐานะคนปฏิบัติเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าในฐานะนักกฎหมายเนี่ย
อืมอืม
หรือว่าในนักการเมืองหรืออะไรก็ตามไม่มี โมมีความรู้สึกว่าเราไม่ควร normalize สิ่งเนี้ย คือไม่ควรทำให้มันสิ่งที่ถูกอ่ะ
อืม อืม
คือโอเคคือเราต้องอาศัยความกล้าหาญ จากคนแบบลาสคอกในการที่กล้าที่จะลงมือทำแล้วก็สุดท้ายอาจจะต้องกล้าที่จะยอมรับผล คือต้องเป็นคนละอันนี้คือฮีโร่นะถ้าโมถ้าแบบถามโมคือ
อืม อืม
เราอาจจะต้องการอะไรแบบนี้อ่ะ
ครับอืม
คือมันเป็น ถ้าเราจินตนาการตัวเองไปอยู่ณวินาทีนั้นจุดนั้นจริงๆเราคง ทำอะไรสักอย่างที่เราจะทำได้เหมือนกันน่ะถ้าเราถูกฝึกถูกเทรนมาแบบนั้นถูกไหมคะ
ครับ
คือมันเป็นวินาทีแบบชีวิตจริงๆอ่ะ แต่ถามว่าหลังจากนั้นมันเป็นเหตุให้เราจะแบบ
อืมอืม
แก้ตัว excuse ตัวเองว่าแบบ เราไม่ผิดเลยอะไรเงี้ยมันมองว่ามันก็ไม่ได้อะ
อืมครับเออ
แต่ว่าก็คือ
ใน
ในจุดนี้โมส่วนตัวโมเห็นว่าควรจะให้สังคมเป็นคนตัดสินไม่ใช่ศาลนะ
อันนี้คือหมายถึงในแง่ศีลธรรมที่ถอดหมวกของนักกฎหมายออกไปแล้ว
พูดในแง่แบบความเห็นส่วนตัวต่อเรื่องนี้เลยอะว่า
อ๋อ
สุดท้ายแล้วอะ ถ้าฐานจากนักกฎหมายอะมันก็ต้องตัดสินตามเนี้ยคือ โมเห็นว่าศาลไม่ควรจะลงไปดูถึงแบบบอกว่าเขาแบบ
อือฮึ
อันนี้แบบเป็น คืออันนี้มันคล้ายๆจุดยืนในเรื่องเกี่ยวกับนาซีของสำนักกฎหมายบ้านเมืองกับสำนักกฎหมายธรรมชาติที่มัน
ครับ
ขัดแย้งกันเหมือนกันนะคะคือมันมีประเด็นที่ว่า
อืม
เมื่อสงครามโลกสิ้นสุดแล้วอะค่ะเขาจะเอาคนที่กระทำผิดอะพวกทหารหรืออะไรแบบเนี้ยคนที่สนับสนุนนาซีเนี่ยมาขึ้นศาลถูกไหมคะ
ครับ
มันเป็นการตัดสินความผิดที่เขา
อืม
ทำไปแล้วในระบบกฎหมาย เดิมที่ไม่ใช่ ระบบกฎหมายใหม่ที่เราตั้งขึ้นมาทีหลังสงครามโลกถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็มีการถกเถียงกันระหว่างสำนักกฎหมายบ้านเมืองกับที่ไม่ใช่กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยว่า ศาลเนี่ยสามารถไปลงโทษคนพวกนี้ได้ไหมเพราะว่าณขณะที่เขากระทำอ่ะ ในระบบกฎหมายของนาซีอ่ะการกระทำของเขาไม่เป็นความผิด
อืม
แต่ว่าในระบบสมัยใหม่อ่ะเราไม่อยากยอมรับ แบบนั้นน่ะนึกออกไหมคะคือเขาผิดอ่ะถ้าเขามาอยู่ในระบบใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นเนี่ยเขาผิด
อืม
แต่ในระบบเดิมเขาไม่ผิดถูกไหมคะมันก็เลยมีข้อถกเถียงกันว่าอันเนี้ยศาลลงโทษได้ไหม
อืม
ถ้าสำนักที่ไม่ใช่กฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ลงโทษได้ก็คือเพราะว่าไอ้ระบบกฎหมายนาซีหรือว่ากฎเกณฑ์นั้นๆนะมันไม่ควรเป็นกฎหมายเลย แต่ว่าสำนักกฎหมายบ้านเมืองก็จะเห็นว่า เรื่องนี้ มันเป็นการใช้กฎหมายย้อนหลังไปลงโทษคนมันใช้ไม่ได้
อือฮึ ครับ
เขา ถ้าสำนักกฎหมายบ้านเมืองที่สำคัญก็คือฮาร์ดใช่ไหมในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอันเนี้ยต้องให้เป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ ไปจัดการไปตัดสินใจว่าจะเอาผิดไหมก็คือสุดท้ายแล้วปล่อยให้อำนาจเนี่ยอำนาจในการ
อืม
ตัดสินใจในเรื่องนี้
กลับไปอยู่ที่ประชาชน
กลับไปที่ประชาชนใช่
อ๋ออ๋ออ๋อฮะอืม
คือ ซึ่งโมก็เห็นด้วย
อือฮึอือฮึ
กับอันนี้ หมายถึงในเรื่อง Terror นะคะแต่ว่าถ้าในเรื่องนาซีโมก็อาจจะเห็น ต่างนิดนึงเพราะว่ามันก็มีเรื่องเหตุผลความจำเป็นในการเร่งฟื้นฟูกระบวนการยุติธรรมของเยอรมันในขณะนั้นคือถ้าปล่อยให้ฝ่ายนิติบัญญัติมัวแต่ไปดีเบตออกกฎหมายอะไรแบบเนี้ยคือมันช้าไงคะคือกระบวนการออกกฎหมายนี่มันช้าเกินมันจะฟื้นฟูระบบไม่ทันคนจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะ
ครับ อืม อืมอืมื่
มันมีเร องของความยุติธรรมล่าช้าก็คือความอยุติธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
คืออันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่ามันมีเหตุผลแบบนี้ที่เขาเถียงกันอยู่
อืม อืม
ซึ่ง
ใน
ถ้ามาพูดค่ะ <laughs> ขอโทษที
อาจารย์พูดต่อ
ซึ่งถ้าเอามา apply กับเรื่อง Terror เนี่ยเรื่องสะพรึงเนี่ยโมก็รู้สึกว่า โมค่อนข้างเห็นด้วยกับ way นี้อ่ะ way ที่แบบว่า ให้สังคมตัดสินว่าควรจะลงโทษไหม
อืมครับ
น่าจะดี
ในหมายเหตุผู้แปลที่อาจารย์เขียนไว้ผมสนใจอยู่จุดหนึ่งตรงท้ายๆเลยที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ข้อสังเกตของผู้แปลดังนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตต่อข้อเท็จจริงตามบทละครซึ่งเหตุการณ์เกิดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีที่เป็นนิติรัฐเท่านั้น อือฮึผมเข้าใจว่าอาจารย์กำลังเหน็บอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้เหน็บแต่ว่าเขาเรียกว่าใส่ disclaimer ไว้ดีกว่าว่าไอ้ความเห็นที่เราให้ไปอ่ะฐานคิดเราคือคิดแบบนี้ไง
อืม อือฮึอือฮึ
ซึ่งถ้าก็อย่างที่บอกอะค่ะถ้าอย่างไปเรื่องของนาซีโมยังเปลี่ยนความคิดเลยถูกปะ
ครับ
แต่ คือมันก็ต้อง disclaimer ไว้หน่อยว่าเราพูดในเหตุผลที่เราให้มันอยู่ในบริบทนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืมอืม นั่นหมายความว่าเดี๋ยวนะแปลว่าถ้ามันอยู่ในรัฐที่ มันไม่มีนิติรัฐ การกระทำ
ใช่
การกระทำของลาสคล็อก ในระบบกฎหมายที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรก็จะไม่มีความแน่นอนผมเข้าใจถูกไหม เพราะมันก็จะพลิกไปพลิกมาตามผู้มีอำนาจหรือเปล่า
ใช่ประมาณนั้นค่ะเพราะว่า
อืม
ตอนท่อนท้ายเนี่ยโมย้ำว่า เกณฑ์การตัดสินในกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายมันต้องใช้มาตรวัดทางกฎหมายถูกไหมคะ
ครับ
คือโมย้ำอย่างนั้นในย่อหน้าสุดท้ายโมก็เลยบอกว่าโมเลยต้องบอกต่อไปว่าเนี้ยเราพูดในฐานคิดที่ว่ามันเป็นนิติรัฐนะ
อืม
เพราะว่าถ้ามันเกิด ในสถานการณ์ในรัฐที่มันไม่ใช่นิติรัฐอ่ะ ไอ้กฎเกณฑ์ทางกฎหมายอันนั้นมันใช้เป็นมาตรวัดอะไร ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราตั้งคำถามไว้ว่าแบบมันได้จริงหรือมันเอากฎหมายมาใช้ในบริบทที่มันไม่ใช่นิติรัฐอ่ะกฎหมายอันนั้นมันไม่ใช่นอมแล้วไงมันเป็นเครื่องมือแล้วอะค่ะ
อือฮึ
มันกลายกฎหมายมันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่ผู้มีอำนาจใช้ ในการ
อือฮึ
รักษาอำนาจหรือในการ เข้าสู่อำนาจอะไรแบบเนี้ย
ครับ
บริบทแบบมันก็จะต่างกันออกไปไงมุมมองที่เรามีต่อกฎหมายมันก็จะต่างกันออกไป
อืม อืม ครับอาจารย์มีเวลาน่าจะเหลือประมาณ4-5 นาทีนะอาจารย์ผมจะถามนี้ขอ เอาสิ่งที่อาจารย์พูดหรือจากสะพรึงเนี่ยเรื่องนิติรัฐเนี่ยกลับมาใน บ้านเรา คือตอนนี้เนี่ย เวลา มันก็มีสถานการณ์การเมืองใช่ไหมเราเถียงกันบอกว่าก็นี่ไงมันมีกฎหมายอยู่ผิดก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนั่นนู่นนี่ คือแล้วมันก็จะเกิดการเถียงระหว่างสำนักกฎหมายบ้านเมืองกับสำนักกฎหมายธรรมชาติละเพราะแบบเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่น่าจะผิดนี่การใช้อย่างนี้มันถ้าใช้กฎหมายแบบนี้มันจะกลายเป็นแบบที่อาจารย์บอกคือกฎหมายกลายเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ อาจารย์คืออันนี้ผมสรุปเองนะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะถกเถียงดูก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า ตอนนี้ประเทศไทย ความเป็นนิติรัฐมันต่ำหรือมันไม่มีหรือเปล่า ทำให้การใช้กฎหมายมันเลยไม่คงที่หรือมีการเลือกปฏิบัติในการใช้กฎหมาย อันนี้ผมสรุปผิดไหมหรือว่าอาจารย์มีความเห็นที่ต่างไปจากนี้
ส่วนตัวก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะว่าสถานการณ์เรื่องหลักนิติรัฐในไทยเนี่ยมัน ถ้าพูดในเซนส์ของความหมายที่นิติรัฐที่มันเป็นสากลน่ะ
อืม
เราก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้มาตรฐานสากลเพราะว่า คือ หลักนิติรัฐเนี่ยมันคือการป้องกันสาระของมันคือการป้องกันการใช้อำนาจรัฐ ไม่ให้ใช้โดยอำเภอใจ
อือฮึ
แต่ให้ใช้ โดยถูกจำกัดไว้ด้วยกฎหมาย
ครับ
และก็เป็นกฎหมายที่ต้องเป็นกฎหมายที่มีการคุ้มครองสิทธิ
อืม
ขั้นพื้นฐานสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยนะคะคือเราพูดถึงนิติรัฐในแง่ของทั้งรูปแบบแล้วก็เนื้อหาด้วย
อืม อืม
และที่สำคัญคือหลักนิติรัฐ ในสากลน่ะในความหมายของสากลเนี่ยคือ
ครับ
มันต้องมาคู่กับประชาธิปไตย
อืม
มันมาคู่กันมันขาดกันไม่ได้
อืมฮึ
ไม่มีนิติรัฐก็ไม่มีประชาธิปไตยไม่มีประชาธิปไตยก็ไม่มีนิติรัฐ
อ๋อฮะ
มันมาคู่กันเสมอ
อือฮึ
ทีนี้ พูดถึงข้อถกเถียงระหว่างสำนักกฎหมายบ้านเมืองกับสำนักกฎหมายธรรมชาติในไทยใช่ไหมคะ
ครับ
จริงๆฝากขายหนังสือเล่มต่อไปด้วยก็ได้นะคะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
คือ กำลังมี
ส่งให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะมีกำลังจะออกอยู่เหมือนกันค่ะเป็นเล่มที่ปรับปรุงมาจากวิทยานิพนธ์
ครับ
ระดับปริญญาโทที่ไทยอะค่ะก็พิมพ์กับ
ครับ
Illumination Edition เหมือนเดิม
ชื่ออะไรครับ
ก็ ชื่อยังไม่แน่ใจอาจจะ ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับอีกหรือเปล่าอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัววิทยานิพนธ์จะชื่อว่าสำนักกฎหมายบ้านเมืองสมัยใหม่ ข้อความคิดว่าด้วยกฎหมายในทัศนะของ Hans Kelsen และ H.L.A. Hart และข้อวิจารณ์ ชื่อยาวมาก
อ๋อฮะโอ้โหอ๋อฮะอ๋อฮะ
ก็จะเขียนเรื่องนี้ค่ะไอ้เรื่อง เรื่องเกี่ยวกับมุมมองของสำนักกฎหมายบ้านเมืองในไทยด้วยว่าสุดท้ายแล้วจริงๆ ตั้งคำถามไว้ว่าเราเป็นสำนักกฎหมายบ้านเมืองจริงหรือเปล่าที่เราอ้างแต่ว่ากฎหมายย่อมเป็นกฎหมายเนี่ย
อืม
เรา ใช้ไอเดียแบบสำนักกฎหมายบ้านเมืองจริงหรือเปล่า
อืมฮึ ครับ
ก็จะมีการตั้งคำถามตั้งประเด็นไว้อยู่
โอ โอเคครับ ก็เนื่องจาก ซูมมีเวลาจำกัดครับ ก็ผมคิดว่า น่าจะเพียงพอประมาณนี้แหละสนุกดีครับอาจารย์เอาไว้มีโอกาสหน้า
ขอบคุณมากค่ะ
ก็จะ
คุยสนุกมากเลย
คุยเรื่องอื่นอื่นต่อนะครับก็ขอบคุณ
<laughs> ได้เลยค่ะ
คนดูที่ติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ